ตื่นเช้ามาของวันจันทร์วันที่สิบแปดพี่น้องเอ้ย ฝนก็ยังตกอยู่ ใช่แล้วนะมื้อนึง ใช่แล้ว รีดหนึ่งเขาพะลุงหนึ่งเขายามเช้า ตกอยู่เบิดคืนฝนน่ะก็ได้ น้องชาก็เช็ดเทียงให้พะลุงเอ้ยตื่นเช้ามา น้องเนยเป็นผู้กวาดบางมื้อน้องเนยเป็นผู้ถู น้องชาเป็นผู้กวาด หามาตื่นแต่ตีห้าพุ่น ก็ มาชงนมให้แล้วกินนอนต่อ ทันว่าหน่อย ติดไป พาดไว้ให้เล่าหน่อย นี่ยินเสียงพ่อใหญ่อ้อยมาแต่เช้าควาดควาดอยู่แถวข้างเฮือน อืมวะ เสียงพ่อใหญ่อ้อยแล้วนี่ แล้วละบ่เนย มีจักติ๊บ ข้าวเย็นกับเรือบ่หลายปานใด อืมแล้วบ่ไป พ่อใหญ่อ้อยเอ้ยใช่ว่ามันสิแดดนกเขาเจ้านั้นยังคันอยู่เดี๋ยวนี้นะ
นี่มันเริ่มแตก
อืม เมื่อคืนนี้แห้งเติบอยู่แล้วมันตกจักจะดูน้ำน้องเขาได้หลายเติบ
ไปปัดตูก่อนดิ ไปปัดตู
อืมกวาดตกอ่ะตกหานาง
ไก่ตัวนั้นยังตายจน
เนี่ย
ไก่ อันนี้ก็หนึ่งว่านี่มันมาตายค่ะ
ยังพอ ใช้เจ้าหนูเขา ทันเลยสิพอตก
อืมมันเยอะ ที่กู
ตัวมันจะเจ้ามันกี่ตัวจะว่า
มัน
<laughs>
เปลี่ยนระบบเลย
ได้กบได้เขียดด้วยว่าพ่อน้องหลี
ครบสามสี่ตัว น้อยๆ
อืม บ่ได้บ่เมื่อคืน
อืม มันเงี้ยวคนบ่แห้งเนี่ย วิ่งค่อย นะซ่า เอาผมไปยังซ่า
เป็นผู้ที่เปื้อนเนาะ
เออป้าไว้โลด เขาวางเขาอันนั้นดอกเขาสร้างให้ดอก แล้วเมื่อคืนนอนคักบ่หรือบ่ได้นอนเลย
นู่น
นอน
นอนเจ็บปะยัง ไก่บุกวนไก่บุปุกบุตื่น ไก่คือไปกินเนี่ยปุ๊บกินเมื่อมัน
มันเพียงอ่ะ
อืม
มันมีบ่ไก่น้อยเห็น
นี่แล้วไก่ฉันดิ สองตัวไก่เขา
แต่เขาไก่ก็ไม่ได้เนาะ
อืม
ไม่ได้ก็ข้าวมันหาย
เปียกเปื้อนไปลุงเอ้ยฝนตกดิน ตกปีน เปียกเปื้อน นก นกเขานะคัน คันดีขนาดเนาะ
เออ
ทุกกุ๊กกู้กุ๊กกู้อยู่
เขาเขาคันมันถึงแดดโอ้แดด
อืม บ่ได้เพิ่นบ่แดดเนาะ
อืม
ได้อยู่ชั่วอันนั้นเจ้าน่ะหรือบ่ได้ซ้ำ
ตรงนั้น ได้อยู่
จะได้มาเลย
ยังเห็นชันต่อให้ยังปากยังเชือกใหญ่ๆใช่ไหม ให้คือของหกว่ะ เสือมา
อืม
เชือกน้อยพวกยังขาด ปาก เชือกใหญ่ใส่ ปากทั้งเชือก น้อยคือกันอยู่ ไม่ใช่หุ่นลาดนะ
เออแม่นหั่นแหละ ใส่นี่โอ้ยได้นะเจ้าน่ะ
ไม่ใช่หุ่น อยู่ได้เขาเท่าไรใส่แต่เชือกเลย ลองหุ่นลาดลงมือ
แม่นไผก็ว่าบ่น่ะอย่าขี้ถี่แน่
อืม
มันไป
ไม่ยกพบนั้น
อือ
วงสลาย กินเขา เขาเห็ดแหละเขาบอกเขาเห็ด
อ้าแทงกับเปื้อนกว่าเก่า
ไอ้ที่ไปเอาไปพังเลือกไก่นี่ ในตรงไหนเลย
โอ้ยปีกมันยาวดิไก่ตัวผมมา
มันก็มันจะตายบ้านมันละบ่ตายเอาใส่กระสอบมันยังพออยู่
ฮะ
เอาออกซะ
ยังพออีก
หาได้ปีกไม่ยาวหรอกไก่ตัวผมมาลูก
อืม
อันนี้มัน มาจมแอะแล้วบัด <laughs> น้ำบ่มไปวันนี้เลย หาใหม่ให้ลงซะก่อน เอาดินถมไว้ ให้กลมก็ได้สองอันนะเขาตอกติดที่กัน
มันจะปีกแป้นนะ
โหลแท่นั้น ลง เป็นคุ้มเลย
ถอยหลังมันนี่บ่ได้บ่
โอ้มันพอยากใช้ใช้ รถประมาณ บืนขึ้นบนปูนก็ขึ้นยากเนี่ยรถบ่จะเกาะ
มันจะลงอย่างเดียวบ่
อืม
กลับลงอย่างเดียว เจ็บคักใบมันมาหายเลย
อืม
พ้นมาดินหายเลย
จมเขาก็ยังเลย
อืม เพื่อสิเต็ม
แล้วก็ พันพันวุ่นเขา กลางฝันเถอะ
บีบนะ
อืมฝันไปวุ่นเขา เขาให้น้อย ให้เขาเจ้านะบ่
ให้ได้น้ำลังนะบ่เหรอ
อืม
ได้ป่ะไหม
อืม
พอได้มาทมใส่
นี่
ไปเก็บปลาด้วย
ปวดอะไร
ว้าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหูหนูไปมาออกอยู่ในนี่ นี่ เออฝนตกดินหลายมื้อเลยเฮ็ดหูหนูออกเลย เอาไปละขัว น้ำบอลว่างเสาด้วยกัน เต็มเบิดคุลุม ปลอไปแล้วอยู่
ไปกินนะครับ มา มันจะไปนะโคตรเลย
เป็ดเฮาเหลือหาโต ตะกี้เหลือหลายอยู่ตายสองโต กินน้ำขายน้ำ
จะหายังก่อน
บ่ไว้ใช้ดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาตัวหนึ่งคือหลังจากบัดบาด บรรยากาศก็ครึมๆมาเนี่ย สีครึมๆ หมาตัวนี้ไปเอามัดเอาเม่นมาเต็มขา จวกๆจ้ะ เขาท่านี้ก็เริ่มงามแน่แล้ว งามขึ้นมาแน่แล้ว เปียกเปื้อนไปลุงเอ้ยสภาพหนทาง ยามฝนตกดินเนี่ยโอ้ เบิ่งแต่นี่ก็ลมเบิด ไปสิคิดสิมาทางนี้โอ้ย เพื่อสิไปรอดจากทางนี้ แล้วก็จะค้นดินต่อ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อปะลุงเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง